อ้าวครูไม่เห็นอะ
อัดก่อน แป๊บนึงครูอัดคลิปก่อนมา
อ่า อ่า
ตอนสอนไม่เป็นไร
เขียนข้ออะไรบ้างครู
จ๋าเขียนสีเหลืองสองบรรทัด เดี๋ยวครูซูมให้ให้มันใหญ่ๆหน่อย ซูมยังไงก่อน
ครับเขียนเสร็จแล้วครับ
รอเพื่อนก่อนนะจ๊ะสินทุเพิ่งมาเนี่ย
ได้ไหมอ่ะ ได้ไหม
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราเรียนสองข้อแล้วครูสั่งการบ้าน
แล้วมึงบอกกลับมาเลยมันหายไปเลยมันก็มีวะ
นี่ไหน
น้ำสีฟูน้ำสีฟู
นะครับ
แต่อยู่นั้นก็ไหนแก้ว
อ้าวใครยังจดไม่เสร็จมีไหมลูก
ครับ
จะไปแล้วนะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้วครับ
ยังค่ะ
โอเคมาเดี๋ยวครูเปิดเปิดอันนี้ก่อนกระดานไว้บอร์ด
อืม
เห็นปะ
อ่าเห็นกระดานไว้บอร์ดครูไหม
เรียนอยู่วะ
ปึ๊บเอาสีอะไรดีสี
เห็นครับ
มาลงไหม
สีแดง
มาลง
อ่ะ
ลงไหมล่ะ
แดงเลยครับ
นี้หนูเขียนข้อหนึ่ง อุ้ยลายมือสวยเนี่ยข้อหนึ่ง
จากบ้านละ
ข้อหนึ่ง สามยกกำลัง
นี้
หก
ไอ้จะได้บัตรซ้ำของ
คูณ
ละเลียนมา
เครื่องหมายคูณนะสามยกกำลัง หนึ่ง คูณ
นิ้วเลย
สามยกกำลัง สาม อ่ามา ทันไหมลูกทันไหม
สามยกกำลังหกคูณสามยกกำลังหนึ่ง
อ่าใช่
เสร็จแล้วครับวิธีทำเลยใช่ไหมครับครูครับ
ใช่ครับรอแป๊บนึงครับอ้าวหายไปไหนแล้วเนี่ย อ่าเสร็จแล้วไม่ต้องวิธีทำเธอเท่ากับต่อได้เลยโตแล้วเท่ากับได้เลยปึ๊ด
สามยกกำลังหก คูณ หนึ่ง หนึ่งว่ะ
แป๊บนึง อ่าทันไหมมันคือสามยกกำลังไล่ สาม
สามยกกำลัง
เลขชี้กำลังอยู่ข้างบนทั้งหมดให้เอามาเอาใบไม้เหมือนกันคืออะไรบวกถูก
สามบวกครับ
บวกครับ
ต้อง ตัวแรกคืออะไรครับ
หก
สามครับไอ้หก
หก
หกอาไซหก
ครับ บวกหนึ่งครับ
บวกหนึ่งถูกต้องครับ
บวกสามครับ
บวก
สามครับ
บวกสามครับถูกต้องครับ สศิธาบวกกันได้เท่าไหร่สศิธาว่ามาเส
สามยกกำลังสิบครับ
เฮ้ยถามสศิธา เออนี่
เออ
สามกำลังอะไรนะเมื่อกี้ สี่ถูกต้อง
สามยกกำลังสิบครับ
อ้าวตอนนี้เธอเข้ามาสิบคนแล้วไงเช็คชื่อได้แค่เก้าเอง
หกครับ
หนึ่งสองสาม
ต่อไปเป็นสามยกกำลัง
ใช่ครู
สี่ห้าหก
สิบ
สิบครู
เจ็ดแปดเก้าเก้า
เก้าเก้าไง เออ
เอาครับครูครับ
ใช่ อ่าเสร็จแล้วต่อมาข้อสองอีกข้อหนึ่ง
ครูครับง่ายมากเลยครับ
ข้อสอง
ไหนลืมอ่าสมศักดิ์สมศักดิ์สมศักดิ์เอาเลขอะไรเอาเลขตัวเดียว
ครับ แปดครับ
สี่ครับ
ฮะ
แปดครับแปด
เลขแปดมันกันบ้านครูว่าเธออย่าไปยุ่งกับเลขแปดดิ
<laughs> เอา
เอาเลขอะไร
เอาเลขสอง
อืม
เอาเลขเอาเลขเอาเลขศูนย์ครับ
เลขศูนย์ไม่ได้เอาเลขอะไรลูกสมศักดิ์เอา
เลขหนึ่ง
ห้า
เลขอะไร
ศูนย์ครับ
ครับห้า
อ่าห้ามาห้าสมศักดิ์บอกห้าอ่าห้ามา
เลขหนึ่งกับห้าครับ
เมื่อกี้มีสี่ห้ากำลังสี่เลย
สมศักดิ์เจริญผล
ห้ากำลังสี่ คูณ
ห้ากำลังห้ากำลังสองครับ
คูณห้ากำลังใส่ลบด้วยนี่ดูซิจะจำได้ไหม
ลบสองครับ
ห้ากำลังลบสองคูณ ห้ากำลัง สาม หารเวลาเขียนหารอย่าลืมเว้นบรรทัดนะคะ หารด้วยห้ายกกำลัง ห้า อ่า
อืม
เท่ากับรอไว้แบบนี้
อืม ครับ ห้า เรื่องหนึ่งเรื่อง
เธอเขาให้ครูส่งชื่อนักเรียนที่ไม่เข้าเรียนแล้วนะ โดนแน่
เอาเขาให้ส่งเหรอครับครูครับ
ใช่ ส่งวันนี้เขาไลน์เมื่อกี้
อัจฉริยะพันจึงน่ะ
บอกแล้ว
นี่ไงส่งรายชื่อนักเรียนที่ไม่เข้าเรียน
แต่เธอน่ะ อืม ไม่มีเรื่องหรอก
ต้องเปิดกล้องทุกคนขณะเรียนออนไลน์พร้อมเช็คชื่อ
นะ
ใช่ว่าผมเปิดกล้องอยู่ครับครูครับ
เฮ้ยใครไม่เปิดเปิดเร็วเขาจะเข้ามาเช็ค
เปิดไม่ได้ครูผมใช้ พี ซี พี ซี ผมไม่มีกล้อง
เอาแล้วเนี่ยจะเห็นไหมเนี่ย นี่อ่านนี่
ครู
ให้ครูผู้สอนแจ้งนักเรียนต้องเปิดกล้องทุกคนขณะเรียนออนไลน์ เอาแล้ว
เปิดเลยนะ
เขาจะ
มันบอก
เดี๋ยวเขาจะสุ่มเช็คนะลูก
มันบอกว่าไม่พบกล้องครู
นั้นเธอต้องเข้าในโทรศัพท์อีกทีหนึ่ง โอ้ยไก่ไขขันนะเนี่ย ไหนเปิดกล้องสิ
กำลังเข้าครูในโทรศัพท์
ทำไมของเธอมัน
ยกมือขึ้นพร้อมแล้วอ่ะ
<laughs> เธอมันยกมือในระบบเธออย่าไปยกมืออย่างนั้นเออไม่อินเตอร์เลยพวกเธอเนี่ย เอฟ เอฟ เปิดกล้องเร็วเดี๋ยวเขาเข้ามาเช็คอัชระเปิดยัง
กล้องผมเปิดไม่ได้
มันเช็คได้ด้วยเหรอครับครู
เอฟซี เดี๋ยวเขาจะสุ่มเข้ามาเช็คเขาอยู่ในกลุ่มไลน์ทุกกลุ่มเลย
มันร้อยห้าสิบเลย
รีบมาบอกเลยรีบมาเขากำลัง
ผมต้องรออันนี้ก่อนขอ
ครับขอวางสายแป๊บนึงนะครับ
ครับ
มาเปิด
อ่าเสริมหล่อใหญ่
อุ้ย
จะเป็นไรให้ครูเห็นแค่ครึ่งหน้าเธอดูครู นั่นล่าสุดพาครูเดินออกนอกบ้านแล้ว
ข้าวอ่ะ
ก็คือไปให้อาหารไก่แล้วล่ะดีแล้วอ่ะ
หิวข้าวครู
เออครูก็หิวยังไม่ได้กินเลย เดี๋ยวรอเพื่อนเธอมาก่อน เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอทำอันนี้รอ
ครูครูกินส้มตำไหม
กินครูกินส้มตำอ่ะแต่ครูไม่กินปลาร้านะ เฮ้ยใครเปิดเพลงปิดก่อน เอามาทุกคนทำต่อ
ครับ
อ้าวใส่เลขอะไรเป็นฐานเลขอะไรเป็นฐานข้อนี้
เลขห้าครับ
เลขห้าครับโอเคใส่เลยเลขห้าปึ๊บ ข้างบนให้เอามาอะไรเหมือนเดิมลูก
บวกครับ
เออบวกถูกต้อง หนึ่ง ต้องเอารูปไว้ในงานข้างบนเนี่ยเอามาบวกใส่เลขอะไรตัวแรกเลขอะไรตัวแรก
ห้าบวกสี่ครับ
สี่ถูกต้อง
ห้ายกกำลังสี่ครับ
สี่บวก บังเอิญเจอลบสองต้องใส่อะไรลูก
บวกห้าครับ
เจอลบสองเออใส่วงเล็บอ้าว
ใส่วงเล็บครับ
วงเล็บครับ
ใส่โอ้ยวงเล็บครูไม่สวยเลย วงเล็บลบสอง
วงเล็บปิดบวกครับ
อ่า วงเล็บปิดบวกตัวสุดท้ายข้างบนคือเลข
สาม สามครับ
สามอ้าวใส่สาม แล้วข้างล่างเราต้องทำอะไรใช้เครื่องหมายอะไรบวกหรือลบลูกอยู่ข้างล่าง
เครื่องหมายไว้หารครับ
เครื่องหมายหารมาเง่งบวกหรือลบครูถามบวกหรือลบตอบหารเป็นไงล่ะเพื่อน
หาร ลบ
ลบครับ
เออลบถูกต้องอยู่ข้างล่างต้องติดลบจากห้าก็เป็นลบห้าอ่า
ลบครับ
เสร็จแล้วเว้นบรรทัดเท่ากับให้ตรงกับข้างบนปึ๊บ เป็นห้ายกกำลังสเต็ปต่อมาถ้ามีวงเล็บให้เปิดวงเล็บ
วงเล็บครับ
สี่ไม่มีก็ก็ลอกตัวเดิมลงมา อ่ะ อันที่สองต้องเปิดวงเล็บและบวกเจอลบเป็น
ลบครับ
ลบครับถูกต้องนะจ๊ะปรบมือแล้วพวกเธอเก่งขนาดนี้เนี่ย
ลบครับ
เก่งเกิน น่าเรียนออนไลน์นะเนี่ยอ่าลบสอง ที่เหลือไม่มีวงเล็บก็ลอกมาเลย บวก สาม ลบ ห้า อ่า ทันไหม
ทันครับ
อ่าบานาน่าบานาน่าเข้ามายังเมื่อกี้
ห้ายกกำลังสิบครู
เฮ้ยไม่ใช่
นะ มีตัง
สี่ลบสองเหลือเท่าไหร่
บานาน่าเข้าแล้ว
สอง
สอง
สองครับห้าสองสองครับ
สี่ลบสองเหลือเท่าไหร่ สองเอาสองไปบวกสาม
เฮ้ย สองสองสองเป็นห้าศูนย์ครับ
ศูนย์ครับ ห้ายกกำลังศูนย์ครับ
ห้าห้าลบห้าเหลือ
ยกกำลังศูนย์
ศูนย์ถูกต้อง
ศูนย์
ยกกำลังศูนย์
เฮ้ยเราเพิ่งเรียนไปในห้าข้ออะไรก็แล้วแต่ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ
ห้า
หนึ่งครับ
ศูนย์เท่ากับหนึ่งโอ้โหปรบมือตัวเอง
ครู ผมเข้าในโทรศัพท์ไม่ได้อ่ะ
ยอด very good very good เก่งเกิน
กินนมก่อนครูจูนสมอง
แบบไม่รู้เรื่อง
เธออย่าลืมเปิดกล้องเดี๋ยวเขาจะสุ่มมาเช็คนะครูบอกไว้ก่อนนะ
ครูผมผมเปิดไม่ได้อ่ะ
ทำไมล่ะคะ
ในโทรศัพท์ผมเข้าไม่ได้
พัชระครับเปิดกล้องหน่อยครับ
เอาแล้ว เอาเธอทุกคนเปิดกล้องแล้วทำท่าโอเคสิ
เอาปากกาหายด้วย
เฮ้ยวันนี้เรียนรู้เรื่องหน่อยเออถ้าโอเคเดี๋ยวครูจะแคป หนึ่งสองสาม โอเค เลิศว่ะ
บอกเลยบาสโคตร
เอาใส่หมวกทำไมนะเจ
เฟี้ยว
ครูส่งให้ในกลุ่ม
บังขายโรตี
เออสองทับอะไรนะครูส่งผิดกลุ่มอายเขา เจ็ด เฮ้ยโคงข่าวอะไรไม่อ่านไป
ครับเป็นนมไหมครับ
แม่ครูไม่ชอบกินนม <laughs> พูดถึงตัวเท่านี้เนี่ยอ่าทีนี้ทีนี้ อย่างต่อไปคือการบ้านวิธีการเข้าไปดูการบ้าน
มาครู
ครูเข้าครูให้เธอเข้าไปในไหน
ผมเข้าไปแล้วครับผมทำเลยได้ไหมครับ
เออทำได้เลย เธอเห็นหน้าจอครูปะ
เห็นครับ
เห็นครับ
เห็นนะอ่าสองทับเจ็ดให้เธอเข้ามาที่ Google Classroom แล้วก็กดมาที่งานของชั้นเรียน เห็นไหมมีการบ้าน
ฮะ
การบ้านต้องส่ง
ไง
ต้องส่งภายในพรุ่งนี้นะเห็นไหมผมกำหนดส่งพรุ่งนี้
ทำให้ไหนครับ
ทำในสมุดของครูจดต่อจากเมื่อกี้เลยลูก
ครับ
เขียนไปเขียนตอนนี้เลยก็ได้นะ
ผมหาปากกาแดงไม่เจออะ
เดี๋ยวไปซื้อร้านโชห่วยไปห้าบาท
โอ้โห ผมอยู่แก่นนะครู
อ้าว ดูแก่นเนี้ย
ครับ
เวลาทำเสร็จแล้วให้ทำไมลูกถ่ายรูปใช่ไหมแล้วก็ส่งใน
ใช่
Google Classroom ดังนั้นถ้าใครยังไม่มี Google Classroom ต้องไปโหลดก่อนนะ
โอเคครับ
อ้าวครู
แปด
ผมจำไอดีตัวเองไม่ได้
จ๊ะ ว่าไงจ๊ะ อ่ะเสร็จไหมลูก
ยังไม่เสร็จเลยครับ
จดจดจด
เสร็จแล้ว
เราจะได้ไปพักกินคงกินข้าวกัน
โอเคครับ ปิยพัฒน์ไม่เข้าเรียนนะครู
เธอมีคนเข้ากี่คนห้องเธอระวังเออเขาจะเช็คชื่อนะวันนี้
ปิยพัฒน์รีบเข้าเรียนปิยพัฒน์
<laughs>
อาเจแล้ว เซฟไปไหน
ไม่รู้อะ
แพ้ไก่อุ่นไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครูผมยังไม่เสร็จเลยครู
เออยังไม่เสร็จเลยใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นเย็น
ใจลมๆใจลม
ยังยกมือกันไม่เลิกเลยนะพวกเธอ ยกมือเก่ง
ผมผมทำเลยนะครู
ทำได้เลยครับใครยังจดไม่เสร็จมีไหมลูก
อืมทำไงแต่ว่า
ๆเล่นหมดแล้วครับ
อ่าเสร็จหมดแล้วนะ มาครูอยู่นำเสนอก่อน อ่าวันนี้จะปล่อยแล้วเอาแค่นี้ข้อเดียว ยากไหม
ไม่ครับ
ใช่ครับ
ไม่ยากหรือไม่เหลือ
ไม่รู้ครับผมยังไม่ทำครับ
เออเธอทำเลยทำเสร็จแล้วถ่ายรูปอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองไว้ข้างใต้รูปด้วยนะ
ครับ
โอเคไหมใครมีคำถามอะไรไหม
ใช่
ไม่มีจะปล่อยแล้ว
ครูครับผมได้แล้วครับข้อนี้ครับ
เออได้เท่าไหร่อุบไว้ก่อน เอาขอตัวแทนหนึ่งคนขอเคารพครูหน่อย บอกหน่อยจ้า
บาสบอกก่อน
อะไรครับ
ก่อน
นักเรียน
บ้า
เราเคารพ
ทั้งหมดทำความเคารพบอกหน่อยสิใครก็ได้
นักเรียนทั้งหมด
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ครับ
โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เจอกันวันอังคาร
ว่าผมถ่าย ผมผมถ่ายไม่เป็นนะครู
ถ่ายอะไรนะ
เนี่ยผมเสร็จแล้ว
เธอก็เธอก็ออกไปแล้วก็เขียนชื่อตัวเองไว้ข้างล่างด้วยแล้วก็ถ่ายรูป แล้วเธอต้องเข้าไปใน Google Classroom เพื่อไปส่ง
ครับ
โอเค
ครับยังครู
โอเค ยังอีกบายบายไปแล้ววางแล้วนะไปมีสอนต่อ
ครับ เกือบครึ่งชั่ว